มาดิ ได้มาดิ มาดิมาดิเอาไงมาดิ มาดิ
นิ้วหรือลิ้น ชอบมีขนหรือไม่มีขน ออร์แกนิกหรือ sex toy
มันเหนียวเอวอะนึกออกปะ
เออคนปัจจุบันเนี่ยไปแย่งเขามาไหม
อุ๊ย
แล้วหันไปมองทำไมอ่ะทำไปได้นะอีวิว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Betty's Story มีช่วงใหม่ที่เพิ่งคิดได้ตะกี้ นั่นก็คือถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบ
ตอบปั๊บ
เออ
ถามมาปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ
อ่าเริ่มเป็นแล้วนะเริ่มได้แล้ว
อ อ่ะเริ่มที่คำถามแรกเบาๆก่อน มีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
สิบสิบสอง วัย
กับผู้หญิง
กับผู้หญิง
<laughs> ตอบมาไม่เราตอบกับผู้ชายล่ะ
กับผู้หญิงใช่กับผู้หญิง
ตอบผู้หญิงนะ
เราแม่เห็นด้วยนะ
เฮ้ย
อีกป่าลืมปิดหน้าต่างไงเออนั่นแหละคือแกนโอเปนิ่งโดยที่เราไม่ต้องพูด
ไม่ต้องบอกแล้วแม่เขาบอกว่าเขาเห็น
ฉันเงยหน้าขึ้นไปเจอเขาเลยค่ะ
แล้วเจอว่าแม่กำลังมองอยู่หยุด
ก็ทำจนเสร็จแล้วค่อยลงไปคุยกับแม่
เลิศข้อสองมีแฟนมาแล้วกี่คน
โหเกินยี่สิบอะนับไม่ถูกใช่แฟนเป็นคนเปลี่ยนแฟนบ่อย
แฟนนะ อ่ะแล้วได้มาแล้วกี่คน
โอ้โหนี่ว่าเกินร้อยเกินร้อย
ขึ้นแบบของพี่ลาหรือเปล่าเธอเนี่ย
ไปตรวจเลือดก่อนไหมปิดกล้องเราไปตรวจเลือดไหม
<laughs> ดีนะที่เป็นทอม
เออเกินร้อยฉันว่า
อ่ะแล้วชอบคนนมเล็กหรือนมใหญ่
ได้หมดนะไม่ติดแต่ถ้าไม่มีเลยแบนจนไม่มีเลยมันก็ไม่โอเคนึกออกปะมีสักหน่อยแต่
อ่าแล้วเคยเจอเล็กสุดเท่าไหร่
ไม่ส่วนใหญ่จะแบบมีหมด
ไม่เคยเจอแบบกระเป๋า
ไม่ไม่ไม่
<laughs> นิ้วหรือลิ้น
อันนี้คืออะไรนิ้วหรือลิ้นให้เลือก
ชอบใช้
ชอบทั้งสอง
พร้อมกันเงี้ยเหรอ
ใช่ Oh my god ว้าว อืม
บนหรือล่าง
<laughs> บนขอเริ่มบนก่อน
อ่า
อืม
indoor หรือ outdoor
outdoor love
love outdoor
ที่ไหนก็ได้
บนดาดฟ้า
ได้
บนสนามหลวง
ได้ ไม่ติด ชอบมันอยู่ที่
<laughs>
feel ว่าสถานที่มันก็แค่ส่วนหนึ่ง
เออ อ่าที่ส่วนหนึ่งบนชายหาดเคยยัง
อืม เคยแล้ว อุ๊ย
แล้วหันไปมองทำไมอ่ะ
ฮะก็อันนี้เกือบอันเนี้ยเกือบ
<laughs> อ๋อแต่ยังไม่เหรอ
แต่มีอะไรมาขัดขัดจิตนิดนึงก็เลยเออไม่ได้
อ๋อ โอเคนานสุดกี่ชั่วโมง
โอ้โหทั้งวันทั้ง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่บนเตียง
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยจนต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ป่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะวันนั้นอะ
อ่าโยง
โยงโยงโยงเข้าปัจจุบันโยงเข้าปัจจุบัน
ท่าที่ชอบ
ถ้าหมาถ้าหมาไง
เอาแล้วเอาแล้วถามแต่คนนี้ว่า
<laughs> ชอบมันรู้สึกก็แบบว่า
หมายถึงว่าถ้าเราใช้ทอยเหรอ
มัน ใช่ฉันใช้ทอย
อ๋อเธอก็ป๊อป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 อย่างเงี้ยเหรอ
มันแบบมันเหนียวเอวอะนึกออกปะ
เออ
มันลงล็อกอะ
แล้วเราเคย one night stand ไหม
เคยสมัยแบบ
บ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
สมัยช่วงอายุสักประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตอนเราแบบเที่ยวใหม่ๆอ่ะนะจะ one night stand บ่อย
ก็คือในห้องน้ำผับ
ใช่ปกติเนาะเบสเอ๊ะเคยปะล่ะ
ไม่เคย
อ่ะจริงป่ะ
จริงฉันคนดี
ไปบวชค่ะไปบวชเออบวชแล้วไปบวชอีกไม่ต้องสึก
อ่ะบวชแล้วสองรอบ <laughs> พอเรานี่คือ one way หรือ two way
แล้วแต่ feel และแล้วแต่คน
ก็คือแบบปรับเปลี่ยนได้ต่าง
ใช่ two ได้
อันน่า
one ได้ไม่ติดแต่แล้วแต่ว่า feel เราอะความสุขตอนนั้นมันเป็นยังไง วิวว่าเสรีเรื่องนี้จัดเลยแบบบางคนอาจจะไม่ได้ยอมรับเพราะอาจจะยังเขินอยู่
อ๋อ เออเขินเขินไม่เขิน
ได้หมด ได้หมด
อืม
เข้ามาเลย มาดิมาดิ
ชอบมีขนหรือไม่มีขน
เคยเจอทุกคนนะมีขนมาแล้วเคยเจอ
แล้วเราเจอไม่มีขนแล้วเป็นไง
อู้คือมันคือมันเปิดมาแล้วมัน
เปิดมา
Surprise, motherfucker.
อู้ สรุปตอนนี้ให้ตอบเลยคือชอบไม่มีขน
เออ
มันอู้อะ
มันอู้เลยนะออร์แกนิกหรือ sex toy
sex toy ร้อยเปอร์เซ็นต์
sex toy ไม่ต้องถามก็ได้มั้งคำถามเนี้ย
มันเหมือนเป็นอวัยวะส่วนที่สามสิบสามของเราไปแล้วอะ
อืม
เราเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะไปทำขึ้นมาเลยเพราะเราแม่งไม่มีมานะขนาดนั้นเข้าใจปะ
อ่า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 ไม่ไม่มีเวลา
แต่ตอนนี้เราใช้ sex toy จนเรารู้สึกก็แบบมันคือส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปแล้วอะ
เออ
มันดี
ทุกรูปแบบเลยเหรอ
เธอไม่ใช้หรอ sex toy ลอง
ไม่ใช่ ได้
เปิดใจจอยๆลอง
โอเคได้ฉันจะลอง เดี๋ยวฉันจะให้เธอแนะนำก่อนว่าตัวไหนตัวเริ่ม <laughs> วีเคยมีเซ็กในที่สาธารณะไหมเขาตอบไปแล้วอะ
ชิลมาก
อ่าที่ไหนพีคสุดที่รู้สึกว่าแบบอือหือทำไปได้นะอีวิว
ไม่มีฉันรู้สึกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมดาเว้ยมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าที่ไหนคือแบบ <gasps> ไม่จริงมันไม่น่าเกิดขึ้นไม่มี
<laughs> เกิดขึ้นได้ทุกที่
ไม่มีมันได้ทุกที่ใช่แค่ความเหมาะสมแค่นั้น
และทุกเวลา อ่า
แต่ต่อให้เพื่อนนั่งอยู่ก็ได้
ชอบเริ่มก่อนหรือชอบให้เขาเริ่มก่อน
แล้วแต่อารมณ์แต่ว่าถ้าชอบมากกว่าส่วนใหญ่แล้วคือ
ส่วนใหญ่แล้ว ให้เขาเริ่ม
ชอบให้เขาเริ่ม
อื
ใช่ถ้ายืนคุยกันปกติอย่างเงี้ยเชื่อป่ะวิวแม่งแทบจะไม่โดนตัว
ม อ่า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 
อีกคนหนึ่งเลยอะไม่ชอบโดนตัวคนอื่น
อันน่ะ
แอบเป็นสุภาพบุรุษแต่ก็เขางง
เปิดไฟหรือปิดไฟติดไหม
เปิด
หรอ
มันต้องให้เห็นชัดไปเลยว่าฉันทำอะไรอยู่ มันต้องเปิดเท่านั้นเอาแฟลชส่องด้วยบางทีอะ
หรอ หาอะไร
ไม่
หาจุดเหรอ
ชอบแบบเอาไฟส่องไปเลย
อืมเลิศ ตอนตื่นหรือก่อนนอน
ตอนตื่น
ชอบตอนตื่นเหรอ
ชอบตอนตื่นชอบตอนกลางวันชอบตอนที่เรามีสติครบๆฉันรู้สึกว่าฉันทำมันได้เต็มที่และเขาได้รับมันอย่างเต็มที่ ตอนเมาอะอะโอเคมันก็ feel ดีแต่เราไม่ได้เมาด้วยไง
เออ อา
เราแพ้แอ่ลกอฮอล์อย่างเงี้ย
เป็นแพ้แอลกอฮอ
ใช่ป่ะเราก็เลยชอบตอนที่แม่งมีสติแบบมันจะเป็นเนื้อเรื่องเน้นๆมันจึ้ง
ล์ อ่า มันจึง
อืม
เคยทำให้อีกฝ่ายเจ็บมากที่สุดกี่รอบ
ตอนหนึ่งวันเหรอ
ต่อหนึ่งวัน
ยี่สิบห้า มีคนหนึ่งอะคือสี่สิบเนี่ยเรียกมาสัมภาษณ์ดิ
เฮ้ย <laughs> สี่สิบหรอ
สี่สิบแต่น้องคนนั้นยังเด็กอยู่อายุประมาณยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยมันไหวไงมันก็เรื่อยๆอะ
ไม่ทำอะไรเลยวัน
ไม่ทำอะไรเลยโจทย์คือไม่ทำอะไรเลยอยู่แต่แบบนั้น
สี่สิบรอบ
ใช่อันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบห้าหรือสามสิบห้านะเธอ เนี่ยนี่ก็ได้เยอะ
<laughs> โอ้
นี่เขาก็บุฟเฟ่อยู่
ฟิตอยู่นะ สู้นะ
ฮึบแบบเหมือนแบบ เธอเขาหมดแรงแล้วว่าแต่พักก็ฮึบขึ้นมาใหม่นี่นี่นี่ตัวดีเลย
เออ เออ หรอ ล่ะแล้วถามเลยว่าคนปัจจุบันเนี่ยไปแย่งเขามาไหม
ไม่ได้แย่งแต่ว่ามาทีหลังอันนี้ขอแก้ข่าวนะ
อ่ะแล้วแย่งหรือเปล่าไม่ได้แย่ง
ไม่ได้แย่ง การแย่งคือต้องมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
อ่าถูกต้อง
นี่ไม่ได้แข่งเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
มาดิมาดิ
<laughs> แล้วให้คะแนนเรื่องเซ็กของคนปัจจุบันเท่าไหร่
คะแนนเต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
ให้หนึ่งร้อย
โอ้
ไม่ด้วยกายหยาบเขาอะก็ไอที่บอกว่าเปิดมันแล้วอู้คือคนนี้
อ่ะ อ่า
มันดีจริงอะปฏิเสธไหมว่าเราว่ามันไม่ดีนั่นน่ะ
เออลอยแล้วนะแฟน
นี่คือขนลุกตั้งกันทางค่ายแล้วนะน่ะชุดนั้นอะ
เออ ครบแล้วยี่สิบข้อไวไหม
เออ วายฉันไปได้เรื่อยอะลอยข้อแม่เริ่มต้น
เออ <laughs> ถ้าใครอยากให้เอาพี่วิวมาตอบคำถามแบบนี้อีกพิมพ์คำถามมาเยอะๆขอแล้วอันนี้เบาไป
ขอแรงๆนะ ไอ้ตำราแบบว่าไปแอบคบกันมันเบาไปขอแรงๆพุ่ง
เออ เออแล้ววันนี้พอแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อะไรเงี้ย
subscribe และกดกระดิ่ง Betty's Story ติ๊งติ๊งบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ